สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ บรรยากาศยามบ่ายจากวังปู่ปาริจิตนาคราชอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ
เสือ มารับมารับเสือรับรับ พอฟื้นพอฟื้น
นะ
ไปรับของอยู่พอฟื้นอ่ะ ไปกับไทยมันนอกอยู่
เราได้รับ แทรก รับแจ้งเราได้รับทราบพูดผิดนะฮะขออภัยครับ
นะคะบอกข่าวดี
ข่าวดีนะฮะเรื่องอะไรนะครับ
ข่าวดีนะคะเอาทำไมมัน รอฟังกันนะคะว่าข่าวดีอะไรนะ
เออนี่ก็เป็น มาเป็นคู่แล้วกันนะเพราะว่าไม่ ได้
คู่กันนะคะ
มาไม่ได้กลับบ้าน
คู่กัน
มาลุงฟื้นก่อนได้ลุงฟื้นมาหน่อยเร็ว
รอลุงฟื้น
ลุงเพิ่มไปไหน
จับคู่จับคู่
ยังมา
แต่ก็รอ
เดี๋ยว
ไม่ครบ
สักก่อนสนะ
ค่อยจับคู่แล้ว
พ่อกัน
เดี๋ยวแม่ดาก็
<laughs>
คู่กับเสือก็แล้วกัน
ระหว่างนี้เราก็มาดู ลุงช่างทำงานก่อนนะครับ
งั้นก็รอสักพักก่อนทั้งนั้นอ่ะ
มาดูลุงพลทำงานก่อนนะ
<laughs>
อย่าบอกว่าช่างทำงานมาดูลุงพลทำงานก่อน
แกงเย็นมาก่อน
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะรอฟังข่าวดีก่อน ดูลุงทำงาน
หลังจากมีการตีแบบแล้วก็
นะคะ
ต้องตักน้ำออกนะฮะแล้วก็
ขยัน
เติมดินปรับหน้าดินอีกนะฮะ
เตรียมเข่าหรือว่าคนแห้ง
ก่อนที่รถปูนจะมาเร็วๆนี้นะครับ
ค่อย ไม่ได้ขยันหรอกพอดีพวกเจ้าไม่ทำไง
ถูกมาก
พอดีพวกเจ้าไม่ทำไงค่อยเลยต้องทำ
เอาไม่ใช่ลุงขยันบอก
บ่ไหน
ก็เห็นลุงทำทุกอย่าง พักก็ไม่พักหยุดก็ไม่หยุด
คนก็แกล้งขยันให้พวกเจ้าดูนะ
ฝนจะตกแดดจะออกก็เห็นลุงทำ
เพื่อจะคิดได้
ตั้งแต่เช้ายันค่ำ
แต่พวกเจ้าจะคิดได้ไง
เสือปวดหัวเลยลุงพูดแบบนี้เสือปวดหัว
เสือบอกทำตอนนี้ทำได้เสือน่ะ
พี่เสือถึงกับ
ไม่ลุงเขาเคยบอกไงว่า เขาจะทำก็ไม่ได้เพราะตรงนี้ที่ของเขาเราเอา มาแล้วก็ไป
เออ
แต่เขาต้องอยู่ตรงนี้
เจ็บไหมเจ็บไหม ลุงเจ็บไหมลุง
อ้าวนี่ไง มาแล้วคนขยันมาแล้วนะฮะ <laughs>
ใช่
จะต้องเอาแบบนี้นะ เอาแก้วขมิ้น
เดี๋ยวไอ้ระดับน้ำมันจับนะ
เอาแก้วขมิ้นทำให้
มะม่วง สามฤดูมันจะนาน
ฮะ อะไรนะ
ระดับน้ำอะ
ระดับน้ำ15 เมตรความยาว
โอ้
อะไรเนี่ย อะไร บอกว่าเห็นกินทุก
โอ้ที่ดื้อเลยถ้าการสร้างดำเลยเนาะครู
อ้าว
เอาพอกับลูกครับ
มาแล้วนะครับผมไวเมดนะฮะที่จะใช้ปู
ท่านเจ้าสัวกับคุณชาย
ผมแปลกใจเลยว่าสร้างดำได้ที่ไหนมานี่นะ
ก่อนที่จะมีการเทปูนนะครับผมนะฮะ
ได้จากท่านเจ้าสัวและคุณชายเหรอ
โดยลุง
ไม่เลี้ยว
ฟื้นนะครับกับลุงพันธุ์นะไปซื้อมา
เอาแล้วบอก
สายยางเลยพ่อ
เอายกมาเข้ามานี่เลย ยกหัวหางนะพ่อ หางมาเนี่ยหางมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ลาก
โอ้โหมากก็
เรื่องข่าวดีก็น่าจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะฮะ เตรียมเทพื้น ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ
ตัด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 
ถอดเกือบก็ได้ เกือบมอในการทำงานเกือบ
ไปเอาไว้ละไว้ก็สอบ ทางไม่รู้ว่าไป ก็แบบแดงดำมา ปวดเปียกไอ้พวกนั้นตลอดเลยน้อย เดี๋ยวไปพาพวกนั้น
แล้วเราเงิน500นะ
รอโพน่ะแหละ
ไม่มาทุกทีอ่ะ
ข่าวดีที่ว่านั้นก็
ลงไปเปิดเบิ่งหอมหยังบ่
<laughs> ทราบแล้วนะฮะเมื่อกี้เนาะนะครับ คำว่า500แต่ว่า
ไม่ชื่อว่ะ
ยังไม่รู้รายละเอียดนะก็ ป้ามาแจ้ง
มา
พี่พูดแล้วเด้อของไอ้คิดนะ แอดมินปวดท้อง สายหลัง พี่แอนก็เสร็จ
อ๋อนะฮะระหว่างที่มีการตัดนะก็ต้องเหยียบเอาไว้ด้วยเนาะ ไม่งั้นมันจะเด้งนะครับ
เด้งดึง
พี่บัว
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
ไอ้มาอยู่นี่มันบอกเหยียบไว้เด้มันบอกได้บอกว่าจับไว้เด้
ก็ผมถึงบอกผมถึงขอว่าขอเหยียบได้ไหมครับเนี่ย
มันบอกจับไว้
อ่า
แต่ผมขอเหยียบไง
อืม <laughs>
แล้วจับก็ได้ฮะ
นี่มันเด้งแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยอันตรายนะเนี่ยนะครับ
ยังไงสมใจยัง
โอเค
เอามา
ยหกสนิทำเต็มเต็ม
ไว้นั่นแหละลุงคว่ำไปทางนี้ไม่ได้เหรอครับอันนี้เอาคว่ำไปทางโน้นอ่ะไม่เอายก
มันยกไปแล้ว
มันต้องคว่ำอยู่มันต้องคว่ำใช่ไหมหรือว่าเอาอย่างนี้เลย
ความแล้วเนาะ
ความนี้
งั้นพี่จะพลิกไปแค่นี้เลย เอาเขาให้เหยียบพี่ไปจับทำไมอ่ะ โอ้โห
ถ้าจะเตะใส่เตะสวนแล้ว
<laughs>
เจ้ายกนะของเจ้านายก
เนาะ
ยกเลย โอ้เจ้าเลย มีเสียงนะ
เอา มีกล้องนะ
ไปกรอกสายยางสายน้ำนะกรอกไหม
ใครโดนอ่ะ
ไหลน้ำมาไหลอากาศออก
เดี๋ยวพาลูกไปเข้าห้องน้ำ
ตัดไหม
ยกไปเดี๋ยวว่าตัดอยู่ไหนที่เห็นตัดอยู่ไหน
ยกก็ได้ยกก็ได้ยกออกไปเลย พูดทำท่าจะยกผู้เดียวเลยพูดถึงจังจังเอา โอ้ยพอทางดำเลย ไปใส่ละทางดำนั่น
<laughs>
เอาพ่อจะไปไว้ด้วยเด้
ปล่อยเลยลุงปล่อยเลย
ด้วยกับสร้างเพิ่นเหรอ
พูดแล้วเงิน คุณตาพูดแล้ว
ก็ต้องพลิกนะฮะให้ด้านโค้งมันลงล่างนะครับ เพื่อสะดวกในการวางนะฮะ คลิปนี้ก็อัปเดตให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ คลิปหน้าก็จะเป็นรถปูนมาแล้วเนาะนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปครับ